สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เสนอคลิปสั้นๆนะครับ ตัวที่เห็นอยู่นี้คือ แผ่นความร้อนนะครับ ขนาด สี่ร้อยคูณสามร้อย มิลลิเมตรนะครับ control ด้วย ดิจิตอลนะครับ ใช้จับเวลาขึ้นลง นี่คือเครื่องซีลพลาสติกขนาดใหญ่ สามร้อยคูณสี่ร้อยมิลลิเมตรนะครับ แผ่นอลูมิเนียมกดสตาร์ท ยกเองอัตโนมัตินะครับ test อีกครั้ง ดูตัวเลขวิ่ง พอถึงศูนย์ปุ๊บกลับขึ้นเองนะครับ ด้วยมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ชอบกด Subscribe ใช่กดแชร์ ถ้าแค่กดกระดิ่ง
เป็นอันว่าจบเรื่องแค่นี้ ไม่ต้องสาธยายเพิ่มอีกแล้ว